ต่างๆอันนี้ดีกว่า
เหมือนมาช้อปปิ้ง ลุงโลบอกไม่ได้เลยพวกนี้
แล้วอันนี้ก็จะเป็นตัวที่แบบคือมันหลุดออกมาเป็นแบบโคนออกมาเลย หลุดออกมาจากหินเป็นโคนมันก็จะเห็นตัว ความมุมสามมิติของมันนะครับ ตรงเนี้ยก็จะเห็นได้ชัดว่าตัวมันขนาดไหน แต่ว่าอย่างที่บอกว่าจุดสังเกตเริ่มต้นของนอติลอยด์มันต้องไปดูท่อไซเบอร์เคิลมันอยู่ตรงกลางลำตัวหรือเปล่า อันนี้เป็นภาพ ให้เข้าใจเบื้องต้นนะครับ ส่วนรายละเอียดมันจะมีแยกออกไปอีก อย่างเช่นในตัวเปลือกตัวลักษณะเพราะตอนนี้พี่เจอ นอติลอยด์ยุคไซโลเรียนที่ท่ากระดานแล้ว
จริงอ่ะตรงไหน
จริง maybe ผมกำลังจะเขียน paper ทำร่วมกับ
ไม่ดีเหรอ
ศูนย์ ที่มอสงขลา กับจารย์เบยจารย์เบยเดี๋ยวมี paper ก่อน
ตัวอะไรนะครับ
เป็น paper ของปีนี้